สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กี้ซอย Channel นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ True Digital Park นะทุกคนฮะเป็นห้างกึ่งพลาซ่านะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นเฟส1นะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีแบบร้านค้าเยอะหน่อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเฟส2นะครับผมวันนี้เราจะพารีวิวโลตัสสาขาแรกที่ไม่ง้อพนักงานนะทุกคนก็คือว่าให้เราบริการอำนวยความสะดวกด้วยตัวเองนะทุกคนโดยที่ตรงเคาน์เตอร์ไม่มีพนักงานนะผมตอนนี้เราก็อยู่หน้า True Digital Park นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในฮะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเข้าไปดูกันนะฮะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านที่ไร้พนักงานไม่ใช่ทุกร้านนะทุกคนจะเป็นบางแบรนด์นะทุกคนอย่างเช่นโลตัสอะไรเงี้ยเนี่ยฮะกาแฟต่างๆก็ยังมีพนักงานอยู่นะครับผมร้านเค้กต่างๆอะไรเงี้ยก็ยังมีพนักงานอยู่นะครับผมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะอันนี้ก็ภายใน True Digital นะทุกคนภายในห้างค่อนข้างที่จะภาพ3มิติสวยหรูหรามากนะทุก เดี๋ยวเราจะพาดูชั้นหนึ่งก่อนนะครับผมนี่นะฮะถึงแล้วนะครับผมด้านหน้าโลตัสไม่ง้อพนักงานนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับผมว่าขั้นตอนใช้ระบบของเขาจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ครบเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็อยู่หน้าโลตัสแล้วนะทุกคนใครที่จะมาเยี่ยมชมก็สามารถมาได้นะทุกคนให้ลง BTS บุญวิถีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศนะครับผมเราจะขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับผมโลตัสแห่งนี้จะแตกต่างจากโลตัสน็อตราชพฤกษ์ที่เรารีวิวก่อนหน้านี้คือสาขานั้นจะเติมเงินผ่าน True Money Wallet 200 บาทแล้วก็หักอัตโนมัตินะทุกคนแต่สาขานี้ไม่หักอัตโนมัตินะทุกคนแต่จะเป็นสแกนจ่ายผ่าน True Money Wallet นะทุกคนเพิ่มเติมสามารถสแกนจ่ายผ่าน K PLUS แอปธนาคารก็ได้เหมือนกันนะผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะแตกต่างจากน็อตราชพฤกษ์อย่างไรนะครับผม นี่นะพอเข้ามาแล้วจะสังเกตได้ว่าสินค้าเขาหลากหลายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมสินค้าภายในร้านนะครับผม โอ้โหมีผลไม้ผักต่างๆนะครับผมราคาก็ตามนี้เลยนะครับผม นี่นะให้เยี่ยมชมบรรยากาศภายในร้านนะครับผม ก็ไม่เงียบนะทุกคนก็เห็นไหมมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอยู่ตลอดนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่ฮะมีเครื่องสำอางของผู้หญิงต่างๆนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็น่าใจหายเหมือนกันนะครับผมในอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคนที่เข้ามาใช้บริการนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนโลตัสทั่วไปก็สามารถเยี่ยมชมสินค้าได้เลยนะครับผม นี่มีหลายอย่างนะครับ มีข้าวต่างๆนะครับผมข้าวหลายแบรนด์เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละโซนทีละโซนไปนะครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างซื้อสินค้าภายในร้านของเขานะครับผมแล้วก็จะชำระเงินให้ทุกคนได้เห็นนะครับผม วันนี้เป็นอะไรฮะ ขวดละ69 บาทนะครับผม นี่ฮะโยเกิร์ตนะครับผมกระปุกละ289 บาทนะครับผม โอ้โหอันนี้อะไรฮะ น่าจะเป็นโยเกิร์ตเหมือนกันหรือเปล่ากระปุกละ69 บาทนะครับผมมีหลากหลายนะฮะอันนี้เป็นนมแพะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อสินค้าตัวนี้นะครับผม โอ้โห มีแบบถุงใหญ่ๆแบบนี้นะใครที่จะซื้อไปกินที่บ้านนะก็สามารถซื้อไปกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับผม นี่นะครับโอวัลตินต่างๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันอีกโซนหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับทุกคน signature ของสาขานี้ก็คือว่าเป็นเครื่องต้มมาม่า อันนี้เป็นเครื่องต้มมาม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวดูวิธีการต้มมาม่านะทุกคนว่าจะขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับผมอันนี้ก็จะซื้อจากสาขานี้นี่เป็นกล่องของที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อชำระเงินแล้วแล้วก็มาตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยทุกคนมีมาม่าให้เลือกหลากหลายนะครับผมเป็นเครื่องต้มไฟฟ้านะทุกคนเห็นไหมฮะอันนี้เป็นกระดาษทนความร้อนนะครับผมสามารถเอามาตั้งไว้แล้วก็ตั้งค่าอุณหภูมิได้เลยนะครับผมนี่ฮะตะเกียบอะไรก็มีพร้อมนะครับผม ค่อนข้างที่จะทันสมัยไฮเทคสุดๆนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวดูวิธีขั้นตอนนะฮะเดี๋ยวน้องเขาก็เอามาม่าใส่แล้วก็เอาบาร์โค้ดไปสแกนตรงเลเซอร์ทุกคนเห็นไหมฮะมันจะมีเลเซอร์อยู่ เนี่ยสามารถรับชมคลิปนี้เป็น how to ได้เลยนะทุกคนเผื่ออนาคตอาจจะขยายสาขาหรือไม่อย่างไรเราก็ไม่ทราบนะแต่ให้ดูปัจจุบันนี้นะครับผมว่าขั้นตอนการใช้บริการเป็นอย่างไรนะครับผมเนี่ยสแกนแล้วเขาก็เอามาวางแล้วก็กดนี่ฮะน้ำก็จะไหลมาแบบนี้นะครับผม นี่ฮะน้ำเขาจะกะปริมาณอัตโนมัตินะครับผม นี่ฮะพอหยุดแล้วมันก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับผมอย่าดูน้องคนนี้ฮะ ก็เอาตะเกียบมาคนแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ได้แล้วมาม่ามื้อเที่ยงมาแล้วนะครับนั่งทานเลยนะครับผม มีป้ายบอกนะเห็นไหมกรุณาอย่าใส่ไข่เพราะว่าถ้วยจะไหม้นะคือใส่ผักได้นะแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามใส่ไข่ก็ประมาณนี้ทุกคนง่ายๆนะก็ได้ทานมาม่าเนี่ยมีที่นั่งภายในร้านค่อนข้างที่จะทันสมัยสุดๆเลยนะครับผม นี่ทุกคนการชำระเงินก็จะมีเคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะครับผมเหมือนโลตัสทั่วไปแต่แตกต่างตรงที่ว่าเรามาชำระสินค้าเองขั้นตอนก็คือว่าคลิกบาร์โค้ดมาทุกคนเห็นหน้าจอตรงนี้ไหมฮะแล้วเราก็สแกนลงไป มันก็จะขึ้นมาสินค้าแบบนี้พอเราสแกนเสร็จนะทุกคนเราเอาสินค้ามาวางไว้เพื่อที่จะไม่บังตัวสแกนนะ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วเราก็กด นี่นะฮะสามารถเลือกได้นะบัตรเครดิตก็ได้แอป True Money Wallet ก็ได้หรือใครจ่ายผ่านแอปธนาคารก็ช่องทางอื่นๆนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะจ่ายผ่านเคพัทนะครับผมสแกนมันจะอยู่มีหน้าจอแยกออกมาจอเล็กๆแบบนะครับผมเราก็มาสแกนจ่ายได้เลยนะครับผม21 บาทนะครับผมก็สแกนจ่ายทั่วไปนะครับผมนี่นะฮะอย่าลืมนะฮะสแกนเสร็จกดปุ่มสีเขียวยืนยันเพื่อรับใบเสร็จนะถ้าใครไม่รับก็ออกได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาใบเสร็จกลับนะครับผม อ๋อโอเค ขอโทษนะครับผมถามนิดนึงครับถ้าไม่มีพนักงานแล้วสมมติว่าคนใช้เยอะพนักงานก็จะ ไม่อยู่แคชเชียร์ใช่ไหม
ตอนนี้ก็จะมีพนักงานอยู่ค่ะเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่ต้องช่วยเหลือลูกค้าอยู่ใช่
อ๋อเหมือนช่วง set up ใช่ไหม
ใช่จะอยู่ห่างๆให้ลูกค้าลองทำเองก่อน
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แล้วถ้าลูกค้าไม่ได้จริงพนักงานจะเข้าไปชาร์จเอง
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วครับผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนขั้นตอนการใช้บริการก็เบื้องต้นประมาณนี้นะฮะเป็นช่วง set up นะทุกคนพนักงานก็คอยดูแลเราอยู่ห่างๆนะครับผมเห็นไหมฮะผมส่วนใครที่ไม่เคยใช้บริการไม่ต้องห่วงนะมีพนักงานเนี่ยเขาคอยดูแลเราอยู่ห่างๆนะผมใครที่ใช้บริการครั้งแรกเนี้ยก็เขาก็จะมาให้คำแนะนำนะครับผมประมาณนี้นะฮะค่อนข้างที่จะล้ำสมัยเลยทีเดียวนะครับผมในยุค 2023 นี้มีอะไรไฮเทคเกิดขึ้นมากมายนะในประเทศไทยของเรานะครับผม
คนก็มีติดไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มี
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศในห้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพ3มิติอะไรเงี้ย เนี่ยมาถ่ายรูปได้นะครับผม True Digital Park นะครับผม ด้านบนก็เห็นไหมฮะสวยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมด้านบนก่อนนะครับผมเป็นห้างที่กึ่งพลาซ่านะทุกคนไม่ใช่ห้างที่เปิดร้านค้าเต็มระบบนะเฟสหนึ่งน่าจะมี ร้านค้าเยอะกว่านะ KFC Starbucks ต่างๆนะให้ทุกคนไปเฟสหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับผมส่วนเราจะพาเยี่ยมชมเฟส2ฝั่งนี้นะทุกคนอันนี้คล้ายๆแบบสยามเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้เห็นไหมมีบันไดเป็นสีๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะสวยหรูหรานะครับผมไฮโซเลยทีเดียวนะใครที่จะมาถ่ายรูปมา พักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดนี้สามารถมาได้นะครับผมมีที่ชาร์จแบตตรงบันไดเกือบทุกจุดนะทุกคนเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้างช่วง 3:25 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะลองชิมนมไร้น้ำตาลดูนะฮะว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม รสชาติก็มีความหวานนะ แต่ว่ามันจะหวานแบบละมุนละมุนน้ำผึ้งอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้น 2 ของห้าง True Digital นะครับผม ชั้นนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมนะทุกคนสามารถเดินเชื่อมเดินเล่นได้เลยนะครับผมนี่ฮะนี่ก็เป็นจุดชมวิวหรือจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับผมเห็นไหมฮะ สามารถมานั่งอะไรอย่างนี้ได้นะคล้ายๆแบบเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะครับผมสวยนะฮะมองมุมนี้นะครับผม บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกมากเลยครับทุกคนต้องย้ำอีกทีนะฮะว่าสถานที่ที่เราถ่ายทำนี้เป็นประเทศไทยนะครับทุกคนย้ำอีกทีนะว่าประเทศไทยนะครับผม สวยงามมากนะฮะบ้านเมืองของเรานะครับผม เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองเลยทีเดียวนะครับผมในปี 2023 นะดูความสวยสดงดงามกรุงเทพบ้านเมืองเมืองหลวงของเราฮะตรงนั้นก็จะเป็น BTS นะครับผมใครที่จะมาเที่ยวย่านนี้โลตัสแห่งนี้หรือสถานที่แถวนี้ก็ให้ลง BTS สถานีปุณณวิถีนะทุกคนก็เดินมาอีกหน่อยไม่ไกลเลยนะผมมีสกายวอล์กทุกคนเห็นไหมฮะ ตรงนั้นเป็นสกายวอล์กเชื่อม BTS ครับผมไม่ต้องเดินข้ามถนนอะไรแต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้กันบ้างครับฝั่งนี้เป็นเฟสหนึ่งนะทุกคนเนี่ยร้านค้าก็ประมาณนี้นะครับผมดูดีไซน์ห้างเขาครับภายในอาคารก็จะเป็นที่โล่งแจ้งแบบนี้นะทุกคนเป็นสถานที่โล่งแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมสวยไปอีกแบบนึงนะครับผม อันนี้เป็นตู้ผลไม้อัตโนมัตินะครับผมน่าจะเป็นน้ำส้มเนี้ยน้ำส้มแท้นะครับผม 100% นะฮะ ก็เป็นหยอดเหรียญนะครับผมโอ้เดี๋ยวนี้คืออะไรอะไรก็ไร้พนักงานไปหมดนะครับผมเครื่องขายน้ำผลไม้ต่างๆเริ่มไม่ใช้พนักงานนะฮะหันมาเป็นตู้นะทุกคน ชำระผ่าน True Money Wallet เหมือนกันนะครับผม โอ้โหยุคนี้นะเป็นยุค 5G แล้วนะครับผมอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะ ร้านค้าหลายร้านเริ่มปรับตัวแล้วนะครับผม AI อัตโนมัติเริ่มสอดแทรกเข้ามาทำงานที่แมคโดนัลล์ด้วยนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะฮะสาขานี้ ก็ประมาณนี้นะฮะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะทุกคนโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะไปทำคลิปที่ไหนรีวิวสถานที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมสวัสดีครับ